จากร้อยมัดสู่หมื่นมัด ความสำเร็จของพี่คือการที่ว่าทำให้ตัวของข้าวต้มมัดเนี่ยเป็นที่รู้จักเราสามารถทำได้ แล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนั้น ชื่อจันทวัฒน์กิ่งเงินนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอยู่เป็นประธานกรรมการบริษัทวันดีดีพรีเมียมมาร์เก็ตติ้งจำกัด เราผลิตและจำหน่ายข้าวต้มมัดเตาถ่านแบรนด์แม่เกษรครับ คุณแม่ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็จะมีตัวของข้าวต้มมัดซึ่งเป็น signature หลัก เราก็เลยเอามาทำในแบรนด์ของแม่เกษรซึ่งเป็นชื่อของคุณแม่เลย เราอยากให้ข้าวต้มมัดเนี่ยคนซื้อไปเนี่ยสามารถนำไปฝากคนที่รักที่บ้านได้ เขาเรียกว่าเป็นความผูกพันของสายใยส่งต่อผ่านข้าวต้มมัด โดยผ่าน story ที่เป็นเรื่องราวของน้องมัดจัง ในตัวของข้าวต้มมัดเวลาเราไปขายเนี่ยก็คือจะมีสายคาดเป็นรอยยิ้ม กินแล้วนึกถึงคนที่บ้าน อยากจะซื้อของไปฝากคนที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนั้น คือคือจุดแตกต่างของเราเนี่ยเรามองว่าหนึ่งเลยก็คือตัวของวัตถุดิบสองก็คือเรื่องของการใส่ใจสามก็คือเป็นการทำให้คนที่ได้ทานของเราเนี่ยรู้สึกว่าได้เห็นคุณค่าของข้าวต้มมัดซึ่งส่งผ่านมาจากความรู้สึกจากใจจริงๆเนี่ยครับ เราก็อยากให้สังคมเราเนี่ยมีอาชีพก็คือเหมือนกับว่าใครที่ซื้อข้าวต้มมัดเราเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยครับสามารถมาเวิร์กช็อปฟรีได้นะครับทุกวันอาทิตย์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นก็คือฟรีจริงๆ เราได้ไปเข้าร่วมของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะเป็นในเรื่องของ Business Matching นะครับให้เราเนี่ยได้โอกาส Matching กับ The Mall ใช่ครับเราได้เข้าไปใน Modern Trade เขาก็ให้โอกาสเราส่งผลให้เราเนี่ยมีของวางขายเพิ่มมากขึ้นครับ ความสำเร็จในทุกวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าปัญหามันคือความสำเร็จปัญหาเราเนี่ยพอเราแก้ไขได้มันก็จะเกิดเป็นความสำเร็จของเราในทุกๆครั้งครับที่เราผ่านมา